เมื่อได้กระดาษ ปัญหาของตนคืนไปแล้วก็มาดูเฉลย วิชาบุรพภาค ครั้งที่2ที่ผ่านมา ก็ได้สัมให้กันหมดไม่มีใครตกวิชานี้ แต่ก็อาจจะมี สิ่งที่ ยังต้องแก้ไขอีกเล็กน้อย ว่า ควรจะทำอย่างไรให้มันดีที่สุด คือการผิด แก้คำผิดถูก อันเนี้ย มันสามารถเข้าใจกันผิดได้อยู่แล้ว คือมันไม่แน่นอนเสมอไป แต่ว่าโครงสร้างเนี่ย กรุณาอย่าทำผิด ฉะนั้นคือ เรื่องตัวอักษรผิดถูกเนี่ยคือมันอาจจะเขียนผิดกันได้ บางทีเราก็ไม่ค่อยใช้ศัพท์นี้ กันบ่อยๆมันก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นตัวผิดหรือตัวถูก ก็โจทย์ที่ให้มาก็ เป็นอย่างนี้ เป็น อย่างนี้ ก็คือให้เรามา จัดรูปแบบแล้วก็แก้ คำผิดให้ถูก ถ้าเฉลยก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมมันไม่มีด่วนมากฉะนั้นด่วนมากเราก็ไม่ต้องใส่มา ด่วนมากโดยที่สุดไม่มี สามบรรทัดอันนี้ผมเฉลยมาผมไม่ต้องใส่ผมไม่ใส่หัวสามบรรทัดแรกก็คือ ชั้นประโยคปฐ3วิชาบุรพภาคสอบวันที่ แล้วขีดเส้น ก็อย่างนี้เลย สถานที่ออกจดหมายก็คือด้านขวามือนี้ ก็ให้ได้สามบรรทัดถ้าสามบรรทัดไม่ได้จริงๆก็ขอเลยไปสี่บรรทัดบ้าง ก็โอเคอยู่แต่ว่า ตัวต้นของแต่ละบรรทัดขอให้ชิดขอบ หรือตรงกัน ข้างหน้าต้องตรงกันข้างหลังไม่ตรงกันไม่มีปัญหาอะไร ส่วนวันที่ไม่มีใครผิด เรื่องนมัสการสิ่งที่ส่งมาด้วยไม่มีใคร ผิด แต่ที่ผิดก็คือคนที่เขียนเกินบรรทัดคือสิ่งที่ส่งมาด้วยเนี่ย เช่นสำเนาหนังสือสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขหรือที่เนี่ย ถ้าเราเอาที่มาไว้ข้างบนเนี่ยเขียนจนเลยไป จนถึงจะต้องขึ้นบรรทัดใหม่ฉะนั้นบรรทัดใหม่ ไอ้ตรงเคาะสิ่งที่ส่งมาด้วยแล้วเคาะกี่เคาะตรงเนี้ย บรรทัดที่เกินมาเนี่ยเวลาจะขึ้นบรรทัดใหม่ต้องให้ตรงกับด้านบน ตรงกับด้านบน ไม่เอามาชิดตรงนี้ ถ้าใครมาชิดตรงนี้ก็จะถูกเก็บ2ฉะนั้นคือต้องอยู่ตรงบรรทัดเคาะ ด้านบนที่ว่า เราเคาะอยู่ตรงไหน ข้างบนก็เหมือนกันถ้าเรื่องโครงการมันยาวไปถึงสุดเลยแล้วขึ้นบรรทัดใหม่ก็ให้ตรงกับ ที่เคาะของเรื่องที่โครงการตรงนี้ เราจะไม่เอามาขึ้นชิดขอบด้านซ้ายเลย และคำผิด มีคำไหนที่รู้สึกว่าจะผิดกัน มาก ถึงครึ่งหนึ่งก็ว่าได้ คือคำว่าหาลือ หาลือมันคงยังเป็นลอลิงอยู่ลอลิงหาลือ ส่วนไอ้คำว่าสิทธิ์เนี่ยตอนแรกผมก็ว่าจะกิน สิทธิหรือสิทธิ์ เพราะว่า ในเฉลยของเขาสิทธิ์เขาไม่มี กรัน แต่ผมก็ไป search ดูในเน็ต ซอกโน้นซอกนี้ซอกนั้นมันก็ใช้ กันเยอะทั้งมี การันทั้งไม่มีการันเนี่ยสุดโอ้โห เอาอะไรเป็นกฎเกณฑ์ไม่ได้เลย เป็นตัวตามตัวนำตัวอะไร เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็ไม่มี กรรมสิทธิ์แล้วก็มี การัน พอจริงสิทธิ์ในการรักษาเรานึกว่าถ้าเป็นตัวนามนะอาจจะไม่ตัวนำคำอื่นเนี่ยมีคำอื่นเกี่ยวข้องกับมันเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้การันก็ได้สิทธิ์ในการอะไร ไปดูคำว่าหนังสือสุทธิหนังสือสุทธิมันก็ไม่มีการันอีก สุดท้ายก็คือไม่ต้องกินมันแล้วครับก็คือ กินไม่ได้ กินไปแล้วบางทีก็มีใช้บางทีก็ไม่มีใช้ เอาเป็นกฎเกณฑ์ไม่ได้ แล้วก็แหล่งความรู้ต่างๆก็ ให้ ความรู้เกี่ยวข้องกับอันนี้ก็ไม่ได้ก็บอกว่ามีใช้สองอย่าง คือมีค่าเท่ากันถึงมีการันไม่มีการันก็นั่นคืออารมณ์ให้ไป ก็มากินตัวอื่นดีกว่าคำว่าปรากฏ ฉะนั้นปรากฏต้องเป็นตอปตัก ฉะนั้น ตอปตักถ้าเป็นดอชดาหรือตอปตักเนี่ยถ้าเป็นตัวตาม ก็คืออยู่ท้ายจะใช้เป็นตอปตักถ้าเป็นตัวนำเช่นคำว่า กฎหมาย จะใช้ดอชดาฉะนั้นอันนี้คือ ใช้อันนี้ได้อยู่ฉะนั้นคำว่าปฏิบัติก็ต้องเป็นตอปตักก็คือเขียนให้มันมีสองหัวด้วย บางคนเขียนไม่ใส่หัวมาคือกะปืดยาวแล้วบอกว่าผมเป็นสองหัวนะอันนี้ผมจะ คิดว่า มันไม่มีหัวแล้วกันฉะนั้นต้องเขียนตัวประตักให้ชัดเจนด้วย ไอ้ที่ขีดยาวๆแล้วไม่มีอย่างอะไรเลยเนี่ยผมคิดว่ามันคงไม่ใช่ตัวประตักแล้วมั้งมันคือตัวอะไรไม่รู้นะ แล้วอื่นมีตรงไหนอีกบ้าง จึง เนี่ยจึงสุดท้ายเท่านั้นที่จะต้องย่อหน้าฉะนั้นคำว่าจึงอ่ะจึงสุดท้าย ที่จะ มีคำแสดงอัธยาศัยเนี่ยจึงย่อหน้า จึงก่อนหน้านี้จะมีจึงกี่จึงก็แล้วแต่ ไม่ย่อหน้าฉะนั้นข้อสอบมีแค่ย่อหน้าเดียวเองคือ ย่อหน้าสุดท้ายหลังจากย่อหน้าแรกแล้วคือย่อหน้าอื่นไม่ ต้องย่อหน้าอีกเพราะไม่มีคำไหนที่จะให้ย่อหน้า และย่อหน้าแรกเนี่ยบางคนก็ต้องกะให้ดีว่าควรจะเป็นคำเรียกคำอะไร บางคนเอา ด้วยเนี่ย ไปอยู่ข้างบนย่อหน้าเอาตรงไหนก็ไม่รู้มาฉะนั้นถ้าผิด ย่อหน้าผิด คือย่อหน้าเอาคำอื่นมาย่อหน้าแทนย่อหน้าที่ควรจะย่อหน้าก็ถือว่า ผิด มีคำไหนอีกที่ควรจะ ต้องทราบ กึ่งกลางอันนี้ นายอำนาจบัวสิริ คือถึงคิดว่าลายเซ็นอ่ะไม่ควรจะมีคำว่านายมา แต่นี่มันคือลายเซ็นของเขาอ่ะ ลายเซ็นของเขาตึ๊ดๆเขาอาจจะมีคำว่านายอยู่ในลายเซ็นของเขาก็ได้อาจจะไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะ ฉะนั้นถ้าไปตัดคำว่านายทิ้งตัวหนึ่งผมก็ถือว่าผิดคือไม่สามารถเอาคำบอกนี่ลายเซ็นมันไม่ควรจะมีนายนำหน้าตัดนายทิ้งไปเห็นมีตัดนายอยู่ 2-3 ท่านน่ะ นะ ก็เลยเอานายออก ดีเลยมีที่กินเลยก็จะได้3ให้0ศัพท์ได้เอาไปเลย3ให้1ศัพท์ดีไม่กิน3ตัวนอนหนูตัวหนึ่งสระอาตัวหนึ่งยอยักษ์ตัวหนึ่ง แล้วถ้าตำแหน่งมันยาวเนี่ยจัดอย่างนี้ได้ไหมเนี่ยจัดอย่างนี้ได้ไหม เนี่ยเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่ที่ให้มันได้ตรงกันได้กึ่งกลางของกันและกันเนี่ยจัดแบบนี้ได้ไหม ข้างบนเป็นลำแหลมแล้วข้างล่างเป็นฐานก็ได้ จัดอย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้เดี๋ยวจะดูว่าเดี๋ยวจะมีให้ดูว่าทำไมจึงทำกันไม่ได้ นี่ผมลืมแก้โทรสารนี่มีจุดนะผมไม่ได้ใส่จุดมา ผมลืมลบจุดไปใครใส่จุดมาว่าจะกินอ่ะแต่ไม่กินแล้วกัน
อาจารย์ถ้ามีเบอร์โทร
ส่วนสารต้องเป็นนอรอเรือนะครับไม่ใช่รอลิง อะไรครับ
ถ้ามีเบอร์โทร10ตัวนะครับอาจารย์
เบอร์โทรตรงไหน
สมมติถ้าเบอร์โทรมี10ตัว
10ตัวอาจจะมีขีดตัวนึงหรือเปล่า เบอร์ทำไมมี10ตัวได้ มันเป็นเบอร์บ้านหรือไง
สมมติว่าเบอร์โทรในยุคปัจจุบันมันเกิน ต่อ
ถ้ามีต่อมันจะขีดอยู่ด้านหลัง
มีก็
คือเบอร์โทรอ่ะมันต้องเป็นเบอร์โทรที่สถานที่มันอยู่ตรงนั้น เขาจะไม่เอาเบอร์โทรศัพท์เคลื่อนที่หรือมือถือของเราเป็นเบอร์โทรหรอกไม่งั้นเวลานอกราชการก็โทรกันมาตลอด ฉะนั้นคือเบอร์โทรคือ มันจะขึ้นโดยมากจะขึ้นต้นด้วย002เนี่ยแหละ ฉะนั้นจึงสุดท้ายย่อหน้า เรามาดูที่ทำกันแล้วกันจะได้มีตัวอย่างเปรียบเทียบ อันนี้ก็รูปแบบก็จะประมาณนี้ อันนี้ตัดนายทิ้งกินไปเลยหมดเรื่องหมดราว เรามีอันไหนอีก เห็นไหมเนี่ยจัดให้ได้กึ่งกลางไม่ได้หรือไงอ่ะพอเกินมาเนี่ยมาอยู่ตรงนี้เฉยเลย มันควรจะอยู่ตรงนี้มันควรจะอยู่ตรงนี้เนี่ย พอตรวจเห็นมันเห็นชัดเจนมากเลยเนี่ย หันกิน แห่งชาติมาห้อยตรงนี้ คือถ้ามันเกินมาเนี่ยเราวางไว้ตรงนี้เลยนะตรงนี้ตรงนี้ ให้ได้กึ่งกลางของข้างบน เห็นไหม แค่นายอำนาจบัวสิริเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม มันก็ไม่ตรงข้างบนแล้วเนี่ยเห็นไหมอันนี้ก็เหลือต้องเยอะ ถ้ากินกินได้อยู่ แล้วก็บางคนก็เอา ที่อยู่ของโทรศัพท์เนี่ยไปเป็นตำแหน่งของเขา แห่งชาติสำนักงานเลขาธิการมหาเถรสมาคม ดังนั้นถ้าเอาไว้ผิดที่ก็จะโดนกิน2ด้วย และ ย่อหน้าเนี่ยคือถึงเราจะพับกระดาษเป็น4ส่วนอ่ะ ย่อหน้าเราไม่ควรจะเอาไว้ตรงส่วนที่2เนี่ยเพราะว่า มันย่อหน้าเกินไปอ่ะที่จริงแล้วมันควรจะเอาขึ้นมา ส่วนแรกสักประมาณเกือบครึ่งหรือครึ่งยังได้อยู่ และสาธารณสุขก็ไม่มีสระด้วยเห็นมีสระใส่เยอะมาก
คนหน้าของแฟน
อันนี้ของใครก็รู้อยู่
คนนะแต่เป็นคน
เห็นไหมตอนมันตักไม่ชัด มีตัวไหนอีก ฉะนั้นซึ่ง ไม่มีมูลเหตุต้องย่อหน้าก็ไม่ควรจะย่อหน้า มีอะไรอีกบางคนย่อหน้ามาหลายย่อหน้าเลย ใช่ว่าเขาคิดว่าจะย่อหน้าตรงไหนดีเนี่ยหรืออยากจะย่อหน้าก็ย่อหน้าจัดให้ใหม่แล้วกัน แล้วนี้ก็ลายมือเนี่ยใครสวยมากเนี่ยลายมือใครเนี่ย อันนี้ก็จะผิดตรงหาลือ ดังนั้นไม่ผิดอะไร หาเรือผิดกันเยอะเลยหาเรือ ดังนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว ตรงนี้ อันสุดท้ายนี่ จำโดยมือก็ได้ด้วยเหรอ อันนี้ดูดิ เนี่ย คือ มันคือกึ่งกลางของวัดของโซนนี้ใช่ไหมเนี่ยมันเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย ได้กึ่งกลางสำนักงานตัวใหญ่เบ้งๆตัวหนึ่งแล้วทุกอย่างได้กึ่งกลางกับสำนักงาน คือให้ได้ให้ชิดขอบด้านหน้าไปเลย เอ๊ะลืมกินนอนหนูไปตัวนึงหรือเปล่าเนี่ย พุทธมณฑลเนี่ย ก็หมดเท่านี้ มีใคร สงสัยอะไรบ้างสำหรับวิชาบุรพภาค มีใครได้ นะสมเณรไพรัต สมเณรไพรัตนี่ยัง แปดเลยเหรอ ฮะ8หรือไงทำไมถึง8ได้
อาจารย์ลืมเป็นติดที่
เอาไม่ได้กินอีกหลายที่เลยใช่ไหม
ใช่อาจารย์ได้ที่
ตายแล้ว
โดยก็ผิดแล้วอาจารย์โดย
อ๋อเขียนคำว่าโดยมา ไม่ใช่หรอกผมอันไหนที่เขียนเพิ่มมาแล้วมันถูกเนี่ยผมอาจจะไม่รู้ไง แต่ไหนที่เป็นตัวผิดจะรู้ถ้าเกิดเขียนไหนเกินมาเนี่ยโดย จากด้วยการเป็นโดยเนี่ยบางทีผมก็ไม่รู้เลยนะ เพราะว่าไม่ได้อ่านตัว ที่มันถูก โอเคไม่มีอะไรก็วิชารูปภาพก็เอาเท่านี้แล้วเหลืออีก2 ครั้งก็คิดว่า2 ครั้งหน้าก็คงไม่ผิดรูปแบบหรือโครงสร้างก็ให้ผิดเฉพาะแค่ อะไรแค่คำผิดถูกก็พอแล้วฉะนั้นคือโครงสร้างไม่ผิดเนี่ยเรามีโอกาสสอบผ่านวิชานี้มาก เพราะว่าบางทีเขากินคำผิดเนี่ยมันผิดไม่เหมือนกันอาจจะ กินที่เดียวก็ได้ แต่ช่วงนี้ผมกินทุกที่ ไปก่อนจะได้รู้ว่ามันคือคำผิดจริงๆ โอเคครับ